ดอกแรกแหกหมานของเฮาเลยพี่น้อง เห็ดแป้งน้อย
เสียน้ำกันเลยยายนวลจะให้ได้เอินเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าคือเดิมแล้วค่ะมื้อนี้สาวหม่องก็พาเข้าโคกเข้าป่าหาอยู่หาอยากเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะป่าชุมชนเนาะพี่น้องต้นยางนาเด้อค่ะนะคะต้นเต่งต้นหลังป่าปนกันไปเนาะพี่น้องค่ะค่ะอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจสาวหม่องน้ำเด้อไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานจังใดกะฝากติดตามเป็นกำลังใจสาวหม่องในเด้อค่ะพาพี่น้องเพื่อไว้เป็นการบ่เสียเวลาไปเก็บเห็ดนำสาวหม่องเด้อพาพี่น้องไปเก็บกันเลยค่ะ สองสองจูม
ได้ได้ดอกนึงหลังเขาเคี่ยว
โอ้ยเห็ดปวกไหมพี่น้อง เลี้ยตาเลี้ยตาเข้า
ใส่ใส่เดี๋ยวตาเข้าอ่ะ
เนี่ย
ดอกน้ำบ่
งามเติบอยู่
ใส่ขี้บ่ ได้ดอกนึงว่าหันอายุหันเขาเคี่ยวกัน
เนี่ยเป็นดอกจูมซุบรูปขึ้นเนี่ย
ใส่
กระเบื้องโพ้นนี่เป็นอย่างมู
ใส่
เนี่ย
นี่ดิ
เออกำลังงามดูเนี่ยนาย
เออ
พวกหมู่ใดหมู่เดียวกันก็พี่บอก
มันคือบ่มีอีกแล้วไปเคี่ยวห้อยไปเคี่ยวเนี่ย
เนี่ย จักแล้ว
พวกกิ๊กตัวนะ
เนี่ยเห็ดปวกจิกหน่อยเนี่ย
เมียนได้ดอกห้อยไปเคี่ยวกันเนี่ย
เนี่ย
มันเขามาเคี่ยวเตี๋ย
โอ้ยบางโพ้นคนแห่งมูล
บอจักว่าไผเคลียร์เขาเคลียร์ก่อน
เตี๋ย อุ้ยแสดงไม่ออกอีกแล้วกันนะ
เนี่ยเคลียร์น้ำหลังเข้าได้สามดอกเนี่ย
เขาหาเขาเห็นได้นะ อืมโอ้
บางโพ้นนั่นจนมูลอันหมองพี่ไปว่าหั่นนะ
เออ เนี่ยเขาเคลียร์แสดงว่ามันออกคักได้น่ะเนาะ
ได้ดอกเดียวอยู่หันนะห้อยห้อยหันเขาเอามาก่อน
เคลียร์เบิ่งพี่วัน
เที่ยหัวมันดอก
<laughs> อุ้ยไหนไหนต้นเนี่ยร่างน้ำเลย
เที่ยงไปเลยเนาะ
เอาทั่ว
สองดอกสองจุ่มสามจุ่ม
อุ้ย
เนี่ย
สี่จุ่ม
อุ้ย
บาด
หกจุ่ม
หมองเธอคือมามันบ่ถึง
เออ
คุณอาเฮ็ดผัว
เดี๋ยวดิหลายจุ่ม
บ่ได้หันหลัง เอา คุณอาเก็บเอา
เก็บเอาโลดได้
อืม
นี่มันว่าเนี่ย
คลิปเอา
เนี่ยคุณอาเห็ดปวกกับพี่น้อง
เออเห็ดปวกใช่เลย
อุ้ยเห็ดปวกออกเป็นหมู่แล้วเนี่ย อืม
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 เดี๋ยวใช่คลิปเก่าล่าพี่น้องเอ้ย
เก็บมวน นี่
เพิ่งโพ้นหมองอย่างแห้งคัก
เคลียร์ออกอีก
อุ้ย
อุ้ยเห็ดปวก เนื้อพอเห็ดปวกพอดี นั่น อืมหมานหมานแล้ว
โบ
เป็นมูลเบิดโพ้น
มันกำลังงามเลยเนาะ
เออกำลังงามเลย เนี่ยซ้ำพอเขาว่าใดแล้วเนาะ
นี่ต้นหมอง
นั่นน่ะเด็
อุ้ย เห็ดปวกวันนี้แม่
เออ หมานแล้ว
นึกว่าบ่แม่นเห็ด
อืม สีดวงมาแต่สาวนะ เห็ดกอพี่น้องมึง เห็ดอันเขากี้พี่น้อง เห็ดเขากี้สามดอก หรือว่าเห็ดขี้ไก่เดียนดำเด้อค่ะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเสียต่อไปซะ เห็ดชนิดนี้กินได้เด้อค่ะคล้ายๆเห็ดเมาแต่บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องมันบ่ต่อขาเด้อค่ะเห็ดเป็นเห็ดขี้ไก่เดียนดำ พอเห็ดบวกดอกหนึ่งพี่น้อง อืมเห็ดหน้าแดงค่ะพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเห็ดถ่าน ถ้ามองเห็นเห็ดถ่านค่ะ อืมเห็ดถ่านงามๆเลยค่ะพี่น้อง ถ้ามองปาดขาที่หลังเด้อค่ะบ่ได้เอาขาตั้งกองหาขาตั้งกองมันหักพี่น้องค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่อยู่เด้อค่ะดอกนี้ โอ้ยพี่น้องเห็ดถ่านใหญ่ อึบนี่ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ อุ๊ย นี่พี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง อู้สองดอกคนตัวนี้ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะคะ หืมเห็ดนาแหล่พี่น้อง เห็ดนาแหล่ดอกแรกเลยเด้อค่ะ นี่ อืมเห็ดอัน จมูกหมู เห็ดหูดังหมู นี่พี่น้อง เห็ดแสบด้วยนะจ๊ะ นี่ อืมพี่น้องสองดอกเห็ดน้ำหมาก
ถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปไว้วิดีโอ ดอกบ่งามดอกไม่น้อย
แจ้งแจ้งโอ้โหเขาถ่ายรูปไหมนะ
นี่
ดอกหมอกกหมูน่ะใช่ยังไงนะ
ถ่ายแล้ว
นี่เด็ดดอกเขาเยอะกินข้าวมื้อเนี่ย
โอ้
อย่า
ไม่ได้กินข้าวดอกมื้อเนี่ย
มาเหยียบมามื้อนี้
เออ
ไม่กินข้าวมื้อนี้
เห็ดน้ำหมากยุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง
เลี้ยงแค้นเลยดอก
พูดนะพูดนะ ยุ่มหนึ่งอะเพียเพีย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
นี่นี่ พูดนะไม่น้อยเบิ้งไม่น้อยเบิ้ง <laughs> โอ้
มามา
หมานหมานแล้วหมานเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากแต่เก่าตัวเนี่ยเนาะ เนี่ย เนี่ยดอกงามงามเนี่ย
เที่ยวผิวเลย
นี่อืมงาม เคี้ยกระจุยไปเลย นี่นี่ โอ้ ดอกง่ายๆงามๆเลยคนน่ะ คนนั่น พอได้แกงทุกคนอยู่เห็ด ตื้มกันอยู่เห็ดน้ำหมากเห็ดหยังนะ เห็ดดังงัวตัวนี้ โอ้โห สูดอกสูนะพี่น้อง ได้เห็ดดังงัว จะสูเบิดแล้วนะพี่น้อง เห็ดดังงัว ได้บ่น้อเนาะบ่ได้ดอก ได้เป็นหลังดอก โอ้อยู่ในงับภูมิหญ้าคาพุ่นน่ะสูเบิด เกิดเป็นหมู่
ให้เอิ้นน้องหมูไปเบิ่งแน่อย่าดังหัวนะ
เนี่ยหมู มัน สองสามที่ดอกกระเน่า
เอิ้นน้องหมูไปเบิ่งแน่ มันแต่น้องนะ เป็นนางให้เบิ่งอย่างดี นั่นก็ได้ยังไงทำหวาน
อืมพี่น้อง หยาดบงขี้แค่กือกิน พี่น้องเห็นละโงกค่ะหมานหมานเฮ้ยโอ้ย เห็ดละโงกเหลือง โอ้ยพี่น้องเห็ดละโงก
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว
เห็ดละโงกเหลืองค่ะหมาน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  เดี๋ยวเอามีดจิ้มก้อนแม่ โอ้ยละโงกเหลืองงามเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ นี่พี่น้องเห็ด เห็ดดังหัวจ้า เห็ดดังหัวพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยค่ะหมู่บ่ใหญ่ดอกหมู่น้อยๆค่ะพี่น้อง ห้าหกเจ็ดดอก ดอกน้อยๆ นี่ค่ะ พี่น้องเก็บเอาเลยค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำสาวหม่องเด้อพี่น้อง เก็บกล่องไว้ก่อนพี่น้องมือเดียวบ่ถนัด อ่ะโอเค เก็บใส่กระตาก่อนเด้อค่ะ ได้หมานอยู่พี่น้อง ได้เห็ดละโงกค่ะเห็ดละโงกสองดอกก็ถือว่าหมานแล้ว อยู่ในกระตานี่ค่ะ เอาละเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องก็ได้เฮ็ดหลายเติบอยู่ค่ะได้หมานหมานเติบอยู่ก็มาสวยๆนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวหม่องแน่เด้อฝาก Facebook Fanpage นำแน่เด้อพี่น้องสาวหม่อง Channel ค่ะกะอย่าลืมเด้อค่ะคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ